ทุกคนนี่ไง ตลาดนี่เจอแล้ว Thai Street Food The Siam Night Market อ่ะ สวัสดีทุกคน วันนี้วันหยุดก็เลยมาเดินตลาดนี่ ตลาดนัดคนไทยเสาร์อาทิตย์ เพิ่งเคยมาครั้งแรก เคยเห็นแต่ในรายการต่างๆใน YouTube นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรกินกันบ้าง พอดีแวะมาร้านเพื่อนอยู่แถวนี้ไง แล้วเขาแบบจะทำส้มตำให้กิน มันก็เลยบอกว่า เอ้ยมึงมาซื้อเอาเลยดีกว่า แถวเนี้ยมีร้านอร่อย ตลาดเหมือนเมืองไทยเลยเห็นป่ะ อุ้ยอุ้ยเราเจอร้านนี้ เราเจอร้านนี้ เจอร้านนี้ เจอร้านคนรู้จัก ร้านลุงก้า โอ้โห ลุงก้า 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 โอ้โห ร้านโจรสลัด ขายเครื่องดื่มทุกชนิด อยู่กันเดียวคนเยอะมาก ส่วนมากมีแต่ต่างชาติ เฮ้ย นี่ไง ร้านส้มตำเราเจอแล้ว
Extra boba. Okay, cool. Ask it.
คนเยอะเลย เดี๋ยวขออนุญาตสั่งส้มตำก่อนนะทุกคน แซ่บอีหลีอ่ะ เราสั่งเรียบร้อยทุกคน เขาให้ number มาอย่างนี้รอก่อน นี่เราสั่งนี่ เอ้ยไม่ใช่ เราไม่ได้สั่งนี้ เราสั่งนี่นี่นี่เราสั่งนี่ The best seller ส้มตำมากับปลาหมึกย่าง เดี๋ยวมาลองดู บรรยากาศรอบทั่วไปทุกคน เนี่ยแล้วเขาก็มีโซนให้นั่งกินอย่างเงี้ยด้วยนะ ชิลๆบรรยากาศออกแนวแบบตลาดนัดเมืองไทยอ่ะ โอ้ร้านอะไรไม่รู้ควันเยอะเลยร้านเนี้ย ร้านขายไก่ทอด ไก่ทอดหาดใหญ่ป่ะวะ
แป้งและขาหมูนะครับ
เฮ้ย มีร้านขายโบบ้าด้วย ร้านขายเครป
My friend asked me if I wanted to go.
มีขายปิ้งย่าง ดูดิ หมาล่าหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ย นี่ร้านขายปลาหมึก Giant Octopus ฟิลนี้เลย เฮ้ย นี่ร้านขายปังปิ้ง นี่เป็นอีกโซนหนึ่ง นั่งกินกันบรรยากาศชิลมาก ส่วนมากต่างชาติมาเดิน
เขามีข้าวหลามขายอะเขาถือข้าวหลามมาอย่าง
ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเราไปหาที่โซยกันดีกว่า แล้วก็ไปหาที่นั่งกินกันเบาๆ เฮ้ยไม่ดิ เดี๋ยวเราต้องซื้อกลับบ้าน ซื้อกลับไปนั่งกินที่ร้านเพื่อน อันนี้เอ้ยมีร้านขายลูกชุบด้วยน่ารักอ่ะ ปิ้งย่างเอ้ยดูดิโหไส้ย่าง
ใช่ไหมคะ น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ
นะครับผมร้าน
เราซื้อคอหมูย่างกันทุกคน เรากำลังรออยู่ ที่อยากกินไส้ย่างนี้แต่ว่าพอดีเขาบอกว่าหมดแล้ว อด เราได้แล้วทุกคน เท่าไหร่นะ
หมูย่างค่ะ15ค่ะ
โอ้ย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไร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 จริงๆไม่เป็นไรจริงๆ ไม่เป็นไรแค่นิดเดียวเอง2 ชิ้น เราทำหกร่วงทุกคน ดู แม่ค้าใจดีมากเลยมีการบอกว่าเดี๋ยวเติมให้เดี๋ยวร่วง2 ชิ้นเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรจริงๆ
5 บาทค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไปกันต่อ นี่ร้านคั่วอบไม่รู้อะไรอบ มาดูร้านนี้กันทุกคนน่ารักมากเลย เขามีแบบ เห็นไหม เป็นที่
ไม่มีคนไปแอบถ่าย
เฮ้ยพี่หมูนี่มา เฮ้ย อะไรเนี่ยมาขายที่นี่เหรอ
มาช่วยเขา
โอ้โหเดี๋ยวดูดิถ่าย เจอคนรู้จักด้วยร้านพี่หมูดูดิ แบบเขาน่ารักมากดู เป็นแบบว่าเหมือนแบบ ทำเหมือนเมืองไทยเลยอะ เมืองไทยมีหรือเปล่าไม่รู้นะไม่ได้กลับนานแล้ว มีที่หิ้วแบบนี้ด้วย เราได้อาหารครบแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะกลับไปร้านเพื่อน กลับไปกินอาหาร เดี๋ยวร้านนี้ถ่ายร้านนี้ให้ดูนิดนึง คนเยอะมากเลยต้องเบียดเสียด เหมือนอยู่อินเดียเลยอะ กุ้งแม่น้ำอบวุ้นเส้น โห คนขายน่ารักจัง ซื้อคนขายแทนได้ไหมอ่ะ คนขายน่ารักมาก <laughs> พี่หมู ไปแล้ว เดี๋ยววันหลังมาอุดหนุนใหม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยววันหลังมาอุดหนุนต้องพูดอย่างนี้ รีบมารีบไป บ๊ายบายขายดีๆนะ ไปแล้ว เจอลุงก้า ร้านลุงก้าเสียงดังกว่าชาวบ้านเลย ไปแล้วลุงก้าวันนี้ เดี๋ยวไปร้านเพื่อนไปร้านไอ้กวาง ไปร้านไอ้กวางอยู่นี้ ฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยววันหลังมาอุดหนุน ขายดีๆนะ ไปแล้วทุกคน เจ้าไทยนิกน้อยจอดรถรออยู่ ไปละ เดี๋ยวไปโซ้ยกัน ไซแอม เดี๋ยวเราจะไปกินกันที่ร้านเพื่อน ไปหาเจ้าไทยนิกน้อยกันดีกว่า จอดรถที่นี่ พอดีข้างๆร้านเมื่อกี้มันไม่มีที่จอดรถไง คนเยอะมากก็เลยแอบมาจอดรถตรงนี้ เจอแล้วเจอแล้ว เจ้าไทยนิกน้อย ดูวิธีการจอดรถ ตรงเลนมาก นิกเอ๋ยนิก ไม่สงสารลูกเลย ไปแล้วทุกคน เราถึงแล้วทุกคน ถึงร้านเพื่อนแล้ว ร้าน Sunset Thai มาอุดหนุนมันด้วยนะ โอเค จอดรถมีที่จอดรถหน้าร้านพอดี หายากมากที่จอดรถ ไปกันทุกคน เตรียมโซ้ยกัน Thank you โอ้โห บรรยากาศร้านข้างในน่านั่งมาก โต๊ะนี้แล้วกัน ร้านมันอีก ร้านคุณกวาง ส้มตำส้มตำ โอ้ ซื้อมาเมื่อกี้นี่ เขาทำขนมจีนไว้รอเราด้วย แล้วมีอะไรอีกอย่างนึง อ๋อนี่ของเขาทำเอง กวางเขาตำรอ ก็มีอะไรอีกอย่าง คอหมูย่าง คอหมูย่างดูน่าสงสารมากเลย ขออนุญาตโซ้ยก่อนนะทุกคน นี่ เมื่อกี้ซื้อมาจากตลาดแล้วคอหมูย่างแล้วก็มีขนมจีน ส้มตำปลาหมึกย่าง กับคุณกวางนานๆที